สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็ หนูกลับมาจากบ้านเพื่อนนะคะ ที่ว่าไปหาเพื่อน หนูได้กลับมาแล้ว ก็ พอกลับมาหนูก็พาเพื่อนมานี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยทั้งหมดค่ะ วันนี้หนูก็จะพาเพื่อนมาเก็บ ต้นกระเทียมป่าแล้วก็ดอกค่ะ ดอกเขาก็ออกแล้วค่ะ ออกยาวแล้ว จะเอาไปผัดนี่ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นข้างหลังหนูทั้งหมดนี้ก็คือ กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็อะไรนะ แบบนี้ค่ะ ก็คือ ผักชีล้อมค่ะ แต่หนูไม่กินนะคะ หนูไม่กล้ากินค่ะ กินแต่ กระเทียมป่าค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา มาเก็บกระเทียมป่ากันค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ เขาจะขึ้นคู่กับต้นผักชีล้อมอะค่ะ ปีนี้หนูยังไม่ได้เก็บไปดองเลย เดี๋ยววันนี้เอ๊ะ หนูจะเก็บไปดองค่ะ เดี๋ยวไปแยกดอกกับใบเขาออกค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีดอกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวหนูเก็บไปเสร็จหนูก็จะไปทำการแยกออกค่ะ นี่ค่ะ เพื่อน หนูจะเก็บไปดองค่ะ คราวที่แล้วก็มาเก็บ แต่ว่าเก็บไปให้ เจ้าของร้าน เอาไปดองค่ะ ตัวเองไม่ได้เก็บ อาจจะไปทำน้ำมันกระเทียมด้วยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเนาะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เพื่อนๆคะ ตำแยฝรั่งก็มีเยอะเลยค่ะเนี่ย โอ้ยหนูโดนไปหลาย ตืดแล้วค่ะ <laughs> โดนไปหลายตืด ใส่ถุงมือสองข้างแล้วค่ะ โดนตำแยฝรั่ง นี่ค่ะตำแยฝรั่งเยอะมาก ตัดไม่ถูกเลยค่ะ เยอะ คุก เอ๊ะทำไมเขามีนี่เด้อเก็บไม่ถูกค่ะ เยอะ So viel Schnecken. So, so. Nicht nur alles kann man.
นี่ค่ะ แป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ ป่ากระเทียม สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ เยอะมากๆ นี่ค่ะ รอบๆตัวหนูมีแต่ป่ากระเทียมทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ วันนี้มีตา กล้องมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าหนูจะมาเก็บดอกเอาค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ